ห้าสี่สามสองหนึ่งกดสิบลูกไป อ๋อเฮ้ยเฮ้ยแสงทองเฮ้ยแสงทองกินนี่ เอาเสี่ยงหลิง แล้วทองอะไรวะ ทองอะไรวะ เฮ้ย ได้ที่ท่าดาวตัวแรกของไอดีขอบคุณครับ จี เอ็ม ขอบคุณครับ ตัดเดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบตัดคลิปนี้ก่อนรีบตัดคลิปนี้ก่อน เฮีย อุ้ย เฮ้ย ธนูสี่ดาว อุ้ย โอ้ เราได้ตัวห้าดาวตัวแรกของ Genshin อ่ะอ่ะอ่ะ กะกะ นี่ทาลมด้วย ว้า ขอบคุณครับ จี เอ็ม ขออนุญาตปิดขออนุญาต ปิดอันหน้าจอแป๊บ